One, two, three, come on!
Come on, come on.
คลิปวิดีโอนี้จะมีการแทนของนะ โดย Hyper Ball เราจะแทนเป็น Quick Ball ส่วนกัสมานะครับ เราจะแทนเป็นคำสั่งของบอสนะครับ ก็เนื่องจากว่าทางฝ่ายคู่แข่งหาการ์ดไม่ได้นะครับ ก็เลยขอแทนของไปก่อนละกัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mighty Cash ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำ Battle pokemon กันอีกเช่นเคย โดยวันนี้นะครับจะเป็น deck โดราเพาคู่กับวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่อง เจอกับ deck วูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องมาคู่กับเจ้าหมึกของฝ่ายวูลาโอสนะครับ เปิด turn มาด้วยของทางฝ่ายวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องก่อนเลย ก็ทำการติด Energy หมัด และใช้เป็นทางด้าน Stadium จู่โจมต่อเนื่องนะ หอคอยแห่งน้ำนะครับ บอกว่าค่าหลบหนีของ pokemon ที่มีจู่โจมต่อเนื่องอาจจะสามารถลดการหนีลง 2 เม็ดนะครับผม เรามาดูความสามารถของเจ้าหมีวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องกันหน่อยละกัน การโจมตีของเจ้าวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องนั้นนะครับ ก็จะทำการตี 30 นะ เนื่องจากเป็น damage ท่าแรก แล้วก็มีการโจมตีที่สร้าง damage ความเสียหายถึง 150 damage ด้วยกัน ถ้าหากมี 3 Energy หมัดนะครับผม แล้วก็บอกผ่าน turn ไปเข้า turn ของทางฝ่ายโดราเพานะครับ กดเป็น Super Ball หรือว่า Great Ball นั่นเอง ก็จะหา pokemon ได้ 1 ตัวนะครับ จากการเปิด 7 ใบ และหยิบมาเป็นทางด้านจิคุสคุมะนะครับ และใช้ความสามารถจิคุสคุมะนะครับ ยิง 1 damage ใส่ pokemon 1 ตัว ก็ยิงไปที่วูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องนะ แล้วก็ใช้เป็นทางด้าน Catch Hammer นะครับ ก็ทอยไม่ออกหัวนะ เป็นค้อนแดง แล้วก็ใช้เดเนเนะทิ้งมือหมดจั่ว6ใบ ความสามารถของเดเนเนะเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะ ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามไม่มี stadium โรงไฟฟ้านะครับ ที่จะเป็นการบล็อกพวก pokemon GX นะครับ ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามตั้งไม่ได้เนี่ย คือค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะ เนื่องจากว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถรีมือที่ไม่ดีเนี่ยทิ้งไปให้หาของเพิ่มมาได้นะครับ แล้วก็จังหวะนี้เป็นการ search pokemon 2 ใบนะ โดยการใช้ Quick Ball ก็ search มาเป็นวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องกับโดราเพาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ขออธิบายไว้ก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยได้ทำการ record ไว้ ตั้งแต่ช่วงของออกมาแรกๆนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็น มีมาตรการโควิด -19 นะครับ ก็คือร้านการ์ดไม่สามารถ ให้นั่งเล่นได้นะครับ ในบางร้านก็ยังมี บางร้านที่สามารถซื้อของได้แต่ว่าไม่ได้เปิดให้นั่งเล่นนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ่ายไว้ช่วงตอนของออกใหม่ๆเลย ก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีคลิปแบบนี้ให้นะครับ แต่ว่าจะเป็นคลิปย้อนหลังนะครับผม โอเคกลับเข้ามาสู่สนามกันต่อนะครับ ก็เป็น turn ของฝ่ายวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องนะ ก็โดนทับ stadium ไปเป็น KO สเวลนะครับ หรือว่าเกียวพายุแห่งความโกลาหลนะครับ ทำให้ด้านวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องเนี่ยไม่มี stadium หอคอยแห่งน้ำนะ และเมื่อกี้ที่ยัดไปเป็นสายดำนะครับ บอกว่าถ้าหากไพ่เราตาม pokemon ตัวที่ติดนะครับ จะลดการใช้พลังงานหมัดลงได้ 1 เม็ดนั่นเอง และก็ใช้ชิคุซากุมะนะครับ ยิงไปที่ทางด้าน damage ใส่โดราเพาที่อยู่ด้านหลังนะ บอร์ดค่อนข้างจะเสียเปรียบพอควรนะครับ เนื่องจากว่าทางฝ่ายวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องเนี่ย ไม่มี ทางด้าน pokemon ที่ชื่อว่าจิราชิ GX นะครับ ที่จะลบ ค่า weakness ของพลังจิตออกไปนะ ก็ ทางฝ่ายโดราเพา มาคู่กับจู่โจมต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะครับ ก็มาดูวิธีการรับมือนะครับ ว่าจะรับมือยังไงนะครับ แล้วก็บอกผ่าน turn เป็น turn ของฝ่ายโดราเพานะครับ ก็ติดจี้ตามธรรมเนียมนะครับ และใช้ pokemon คอมมูนิเคชันหรือการสื่อสารของ pokemon นะครับ แล้วเรียกมาเป็น วูลาโอสจู่โจมต่อเนื่อง VMAX นะ แล้วก็ทำการวิวัฒนาการ แล้วก็ ใช้ความสามารถของลูกโป่งนะครับ ก็คือการลดการหลบหนีนั่นเอง แล้วก็สวิตช์ขึ้นไป แล้วใช้ เป็นทางด้านคำสั่งของบอสดึงโคแบทมานะครับ ตีไปทั้งหมด 150 damage คูณ weakness ไปโดน 300 damage นั่นเอง take ไป2ไพ่อิ่มๆเลยนะ และตอนนี้วูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องนะครับ มี Energy พร้อมเลยนะครับ มีทั้งหมัดแล้วก็เป็น Energy จู่โจมต่อเนื่อง ถ้าทำการสวิตช์ลงได้เนี่ย ก็จะใช้ความสามารถการโจมตี 120 ใส่ pokemon 2 ตัวได้เลยนะครับ และดูเหมือนมือจะไม่ดีนะครับ ใช้ทางแมรี่นะครับในการรีมือก่อน ก็ เป็นการได้เปรียบ ในบางจังหวะของทางฝ่ายวูลาโอสและโดราเพานะครับ เนื่องจากว่ามือเมื่อตะกี้นะน่าจะเป็น Dead Hand พอสมควรนะครับ และใช้ออกตัสนะครับผมทำความสามารถก็คือ สามารถ search การ์ดที่มีชื่อว่า จู่โจมต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ search มาเป็น Stadium หอคอยแห่งน้ำแล้วก็ทับ KO s w e l หรือว่าเกียวพายุแห่งโกลาหลนะครับ และจังหวะนี้ใช้พัดนะครับ พัดมีความสามารถบอกว่าจะสามารถ นำพลังงานพิเศษ ย้ำว่าเป็นพลังงานพิเศษเท่านั้นนะครับ จาก pokemon กลับไปไว้ใต้กองการ์ดได้ แล้วก็ใช้ Tooth Capper นะครับ ทำลาย Tooth Card หรือว่าไอเทมสวมใส่ได้นะครับผม แล้วก็ใช้ความสามารถของการ์ดสับเปลี่ยน pokemon แล้วก็นำจิคุซากุมะขึ้นไปแล้วบอกผ่าน turn นะครับ ก็มือค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะทางด้านโดราเพาไม่มี Energy ต่อสู้รวมไปถึง Energy จู่โจมพิเศษนะ แล้วก็กดไปเป็นทางด้านเลคเชอร์ของศาสตราจารย์นะครับ และดวงโคตรดีเลยครับ หยิบได้พลังงานจู่โจมต่อเนื่องถึง 2 เม็ดด้วยกัน และมือมี สวิตช์ด้วยนะครับผม และมีพลังงานจิตด้วยนะครับ แล้วก็ติดพลังงานจิตไปแล้วกดใช้เป็นทางด้านสับเปลี่ยน pokemon นะ นำโดราเพาขึ้นไปหวดหน้านะครับผม และทำการน็อกจิคุซากุมะไป take ไปอีก1ไพ่นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะ เพราะว่า take ออกนำไปก่อนถึง3ไพ่แล้วด้วยกัน ทางด้านวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องเนี่ยก็ใช้ความสามารถออปตัสนะครับ ทำการ search การ์ดจู่โจมต่อเนื่อง ได้1ใบ แต่ว่าถ้าหาก turn นี้เนี่ยใช้ความสามารถของออปตัสใบไหนก็ตามไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยอัดมาตอนที่ของออกใหม่ๆทำให้อาจจะมีการ misplay ได้นะครับก็จะมีบางช็อตที่เป็นการ misplay นะครับ ผมก็จะเขียนติดไว้ให้นะ บอร์ดค่อนข้างจะเสียเปรียบเลยนะ เนื่องจากว่าทาง ด้าน โดราเพาเนี่ยมีค่า การป้องกันการโจมตีหมัดด้วยนะครับผม แล้วก็ช็อตนี้นะครับมีการ misplay ก็คือใช้ออปตัสซ้ำอีก1รอบนะครับ แล้วก็ search มาเป็นคอนี่สู้สุดใจนะครับ ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่เป็นเทรนเนอร์ที่มาแทนที่ลิเลียนะครับ ก็คือจะจั่วจนกว่ามือจะครบ 6 ใบนั่นเอง แต่ว่า จะมีข้อด้อยกว่าลิเลียตรงที่ว่าถ้าเริ่มก่อนเนี่ย จั่ว 8 ใบใช่ไหมครับของลิเลีย แต่ว่าของคอนี่เนี่ยไม่มีตรงนั้นนะ แล้วก็กดใช้แมรี่ไปนะครับ เนื่องจาก ว่ามือน่าจะไม่ค่อยดีนะ แล้วก็อาจจะ misplay ด้วย ก็ทางฝ่ายโดราเพานะได้ VMAX ขึ้นมือเฉยเลยนะครับ จังหวะนี้ ค่อนข้างจะได้เปรียบเลยนะ ถ้าได้ทางด้านโดราเพา VMAX มาเนื่องจากว่ามิวกันเบนเนี่ยมันไม่กันการ put damage หรือว่าการวางเม็ด counter damage ของโดราเพานะครับทำให้โดราเพาเนี่ยยังสามารถวางเม็ด counter damage ได้อยู่นะ แล้วก็ต้องมาดูจังหวะการแก้เกมของเขานะครับว่าทางฝ่ายวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องเนี่ยจะมีการแก้เกมยังไงเนื่องจากว่าโดน take prize นำแล้วก็ยังมีความเสียเปรียบ แล้วก็ผ่าน turn มาที่ turn โดราเพานะครับ ก็น่าจะน็อกออฟตัสและทำการน็อกออฟตัสไปเนื่องจากออฟตัสเนี่ยมีเลือดเพียงแค่ 110 นะ แล้วก็วาง 1 เม็ด damage ไปที่วูลาโอสแล้วก็อีก 4 เม็ด damage ไปที่ทางด้านมิวกันเบนนะครับ แล้วก็ take ไปอีก1 prize นะครับ ตอนนี้2ต่อ6 ไพ่แล้ว แล้วก็ใช้ความสามารถของออฟตัสนะครับในการ search หา การ์ดที่มีคำว่าจู่โจมต่อเนื่องนะ ขึ้นมือได้ แล้วก็ search มาเป็นคอนี่สู้สุดใจอีกหนึ่งรอบนะครับ เนื่องจากว่ามือเนี่ย ถ้าหากไม่มีเทรนเนอร์เนี่ยก็สามารถ search คอนี่สู้สุดใจได้ เป็นการนำมาแก้เกมถ้าหากมือเราไม่ดีนะครับ สามารถใช้เป็นคอนี่สู้สุดใจได้ อย่างน้อยก็ confirm ว่าเราสามารถใช้เทรนเนอร์ในการจั่วมือเพิ่มได้นะ แล้วก็ทำการสวิตช์นะครับ แล้วก็น่าจะใช้ ท่าโจมตี 120 damage ใส่ pokemon 2 ตัวนะ แล้วก็จั่วจากคอนี่สู้สุดใจก่อนนะครับผม มือมี 2 ใบก็จั่วอีก 4 ใบนั่นเอง แล้วก็จังหวะนี้นะมีทางสายดำอยู่นะครับผม ก็จริงๆไม่จำเป็นจะต้องใช้Energy หมัดเพิ่มนะ แต่ว่าทางด้านฝ่ายตรงข้ามมีการแย้งนะครับว่า มีการใช้ต้องเพิ่ม Energy แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าไพ่กำลังตามอยู่นะครับ ก็ทำการลง 120 damage ใส่ ทางด้านจิคุซากุมะกับทางด้านเดนเนเน GX นะ แล้วก็น็อกไปได้1ไพ่นะครับ และทางฝ่าย ของโดราเพาเนี่ยมีวัตชิรกะอยู่ในมือนะครับ ถ้ามีทางด้าน Boss Order หรือคำสั่งของบอสอยู่ใน Trash นะครับ ก็น่าจะชนะเลยนะ ดึงทางด้านออฟตัสขึ้นมาแล้วก็วาง damage ใส่มิวนะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดึงออฟตัสขึ้นมาแล้วก็ตี 130 damage วางเม็ด damage counter ใส่มิว ทางด้านโดราเพาคู่กับวูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องเป็นฝ่ายชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ